สวัสดีครับ สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ ทั้งในช่อง KruO Channel บน YouTube แล้วก็ บนหน้า Facebook นะครับ วันนี้มีดวงตัวอย่างที่น่าสนใจนะครับ มานำเสนอนะครับ มาให้ความรู้นะครับ น่าสนใจยังไงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะ โอเคนะครับ มาดูดวงนี้ครับ ลัคนาสถิตราศีมังกรเกิดวันอังคารนะครับ ดาว ตนุรักษ์คือดาวเสาร์ได้ตำแหน่งเป็นเกษตรนะครับ เป็นเดชทางทักษาพระเสาร์16 องศา 42 ลิบดา เป็นดาวที่เสวยฤกษ์ภูมิปาโล นะครับ ส่วนดาวตนุเศษคือดาวอาทิตย์สถิตในเรือนวินาศ เป็นดาวที่เสวยในฤกษ์ทลิตโทนะครับ 6 องศา 19 ลิบดา ตนุเศษอยู่ในเรือนวินาศเนี่ยแน่นอนเป็นคนวินาศคือรักอิสระ ชอบอยู่ในมุมส่วนตัวไม่ชอบก้าวก่ายเรื่องของใครไม่ชอบให้ใครมายุ่งวุ่นวายนะครับ ดูแล้วน่าจะเป็นคนที่รักความสงบ นะครับ ส่วนเรื่องการสื่อสารดาวพุธคือดาวปากเนี่ยลอยอยู่ในภพลาภะถือว่าเป็นคนที่มีลาภเพราะปาก ใช้ปากหาลาภได้เก่งเป็นคนที่มีวาทศิลป์ที่ดีนะครับ42ปากหวาน48ปากจัดแหมแสดงว่าเป็นคนที่จะพูดแรงก็ได้พูดนิ่มนวลก็ได้ขึ้นอยู่กับตามอารมณ์นะครับ พุธของเขา22องศาเนี่ยเป็นพุธที่เสวยฤกษ์ สมโนเนี่ยเป็นคนทับดาวปากเสวยฤกษ์พระฤกษ์สมโนเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ชอบสวดมนต์นะครับไฮไลท์ในการที่เจ้าตามมาดูก็คือเรื่องความรัก นะครับถามว่าเมื่อไหร่จะได้แต่งงานเมื่อไหร่จะมีคู่นะก็ ดูในเรื่องคู่ก่อนอ่ะดาวเจ้าเรือนคู่คือดาวอะไรครับดาวจันทร์ ดาวจันทร์เดิมเป็นกาลีนะฮะสลับเรือนเกษตรกับดาวอังคารพระจันทร์เป็นนิจนะแต่เป็นนิจที่เป็น11แก่ลักษณ์ได้ตำแหน่งประทุมเกณฑ์อีกส่วนหนึ่งนะครับพระจันทร์13องศา53ลิบดาอย่าดูถูกเขานะครับ บางคนบอกจันทร์เป็นนิจนะครับเป็นกาลีไม่ดีนะครูโอแต่พระจันทร์วรโคตรนวางนะครับและได้ตำแหน่งอนุเกษตรสลับเรือนเป็นปทุมเกณฑ์อีกต่างหากเราจะทายเสียไปตลอดได้ไหมไม่ได้ครับดังนั้นดวงนี้น่าจะเป็นคนที่มีคู่เพียงแต่ว่าก่อนที่จะเจอรักแท้ก่อนที่จะเจอความรักที่ดีเนี่ยอาจจะเคยผิดหวังเคยผิดพลาดในเรื่องการใช้ชีวิตคู่มาก่อน ดาวอังคารลอยในเรือนปัตตนิดาวปัตตนิลอยอยู่ในเรือนดาวอังคาร32เป็นคู่อะไรครับคู่รักซ้อนแสดงว่าคนรักจะต้องเป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของนะครับมีครอบครัวมาก่อนหรือเจ้าชะตาจะพบรักในขณะที่คนคนนั้นอาจจะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาวุ่นวายเราเองอาจจะไปเป็นอีกคนหนึ่งเขานะครับหลังจากนั้นเราก็ สามารถดึงใจให้เขาคนนั้นกลับมารักเราก็ตีความลักษณะอย่างนี้ได้ถูกไหม แต่ดาวเจ้าเรือนพันธุคือดาวอังคารถ้าลอยในเรือนปัตตนิพันธุถ้ามองว่าหมายถึงพันธะก็อาจจะหมายถึงเรื่องญาติพี่น้องคนในครอบครัวกดดันให้มีคู่นะครับพันธุปัตตนิเท่าที่เก็บสถิติมาคือแม่สื่อแม่ชักนะดังนั้นดวงนี้จะมีคนที่เป็นแม่สื่อแม่ชักมาแนะนำนะครับ คนรักหรือคู่ครองให้อยู่เรื่อยๆนะดาวราหูนะฮะกระดุมพระร่วมดาวเจ้าเรือนปัตตนิแสดงว่าหลังจากมีปัตตนิชีวิตคู่จะเริ่มชีวิตจะเริ่มมีกระดุมพระมีรายได้ที่ดีขึ้นนะครับดาวพุธดาวอริร่วมปัตตนิชีวิตคู่อาจจะมีอริจากดาวพุธนั่นแหละครับคืออะไรครับเรื่องปากเรื่องการสื่อสารดาวพุธคือดาวแห่งสังคม อาจจะทำให้ความรักเกิดอุปสรรค แต่ดวงนี้ถ้าหากมองก็ แหมดาวคู่เหมือนแย่ในช่วงแรกแต่ด้วยความเป็นวรโคตรนวางและเป็นปทุมเกณฑ์แถมเป็นอนุเกษตรสลับเรือนน่าจะพอทำให้มีคู่ได้แต่มีแล้วจะมีความสุขหรือไม่เนี่ย มันก็ต้องเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับดาวความรักอีกดาวหนึ่งที่เราจะต้องนำมาวิเคราะห์ร่วมคือดาวอะไรครับดาวศุกร์ครับศุกร์คือดาวเจ้าเรือนกรรมะกุมลัคนาในเรือนดาวเสาร์และมีดาวเสาร์มาร่วมราศีเนี่ยทายได้เลยว่ามีคู่ได้แต่อาจจะขาดความสุขในชีวิตคู่เพราะอะไรครับเพราะศุกร์คือดาวเจ้าเรือนกรรมะเพราะเรื่องงานเป็นเหตุทำให้อาจจะไม่ค่อยมีเวลาได้อยู่กับคนรักนะครับทำงานหนักเกินเหตุไม่ค่อยมีเวลาให้กันอาจจะตีความในลักษณะอย่างนี้ก็ได้นะครับเจ้าชะตาถามว่า ครูโอหนูจะมีแฟนตอนไหนนะครับครูก็อธิบายไปว่าตอนนี้เนี่ย ดาวพฤหัสดาวแห่งความสำเร็จมันจรเล็งดาวจันทร์ดาวเจ้าเรือนปัตตานีแล้วนะแสดงว่าช่วงกลางปีที่แล้วถึงกลางปีนี้ถ้ามีใครสักคนหนึ่งเข้ามาก็อาจจะพัฒนาความสัมพันธ์กัน ในระยะยาวได้นะครับและอีกช่วงคือตอนที่ดาวพฤหัสจรมาเล็งลัก ในช่วงปลายปีนี้เหมือนพฤหัสจะเสิร์ชมาเล็งลัคนาสัก3เดือนแล้วก่อนจะถอยเข้าราศีมิถุนนะครับแต่ถ้ามองว่าถ้าพฤหัสมาแบบถาวรเลยยาวๆเลยน่าจะอยู่ในช่วงประมาณเมษาพฤษภาปี2569ตอนนั้นพฤหัสจรเล็งลัคนานะครับและก็ดาวพระเสาร์ดาวตนุรักษ์รู้สึกว่าจะอยู่ในเรือนสหัชชะเรือนสังคมนะครับก็ไม่ได้เบียนดาวศุกร์นะฮะโดยตรงแล้วก็ ดาวปัตตนิช่วงปีหน้าหลังวันเกิดไปก็น่าจะอยู่ในดาวยุก็ดาวปัตตนิคือดาวจันทร์เป็นอายุทางทักษะไม่ได้ติดกาลีก็ถือว่ามีเกณฑ์จะมีคู่ได้แต่ถ้าไปมีคู่ตอนที่ทักษะจรตกภูมิอาทิตย์นะครับมันจะกลายเป็นกรรมะเป็นกาลีในจังหวะที่พฤหัสเล็งลัก แต่งงานแล้วลาออกจากงานหรือเปล่าไม่รู้อันนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับคำตอบของคำถามที่เขามาถามว่าเมื่อไหร่หนูจะมีคู่เมื่อไหร่จะแต่งงานโอ้โหก็ สรุปให้ว่ามันน่าจะถึงใกล้ถึงเวลาอาจจะเป็นรถไฟขบวนสุดท้ายก็ได้ครับพฤหัสที่กำลังจะจรมะเร็งรักในช่วงปี 69 หลังเมษาพฤษภาช่วงนี้ถ้ามีใครเข้ามาก็ขอให้ ใช้สติสัมปชัญญะเลือกดูดีๆกันละกันนะครับปัตตนินะครับดาวพระจันทร์ก็ถูกเกณฑ์5กับดาวพฤหัสที่เล็งรักและเข้าเรือนปัตตนิเพราะฉะนั้นพฤหัสเนี่ยเข้าไปอยู่ในเรือนคู่และส่งเกณฑ์ถึงดาวคู่ด้วย มันก็เลยมีน้ำหนักพอที่จะทำให้เขา พบรักหรืออาจจะหมายถึงการแต่งงานในช่วงระยะเวลานั้นก็ได้ โอเคเอาใจช่วยนะครับนี้มา นำดวง นะครับดูมีอะไรที่น่าสนใจนะครับดวงนี้อาจจะมองในมุมที่ดาวคู่ศัตรูเยอะเหลือเกินมันจะทำให้ชีวิตเกิดอุปสรรคหรือเปล่าบางคนดาวคู่ศัตรูไม่ได้มีในดวงมันก็มีอุปสรรคได้จากดาวกาลีวันเกิดจากดาวที่ไปลอยในเรือนอริมรณวินาศนะครับเพราะฉะนั้นชีวิตคนเกิดมาต้องทุกข์เนาะถ้าไม่ทุกข์มันก็คงไม่ได้มาเกิดเป็นมนุษย์ เพราะฉะนั้น ในเรื่องของความทุกข์ในแต่ละดวงเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจว่ามันเกิดจากเรื่องอะไรนะครับ โอเคมาส่งท้ายหน่อยครับวันที่7ถึงวันที่13เมษายนสัปดาห์หนึ่งนะครับครูโอจัดโปรส่วนลดพิเศษ จากราคา599เหลือ399เท่านั้นเองครับลดไป200บาทนะคิวพยากรณ์ไม่เกิน30นาที จะโทรคุยหรือพิมพ์แชทถามตอบก็ได้แล้วแต่สะดวกรับวันละ10คิวครับรวม70คิวนะก็ เมื่อวานวันที่7วันนี้ ไม่ใช่เมื่อวานหรือวันนี้วันที่7วันแรกนะครับวันแรกวันนี้ก็ ไม่ถึง10คิวครับประมาณสัก7 8หรือ9คิวไม่แน่ใจนะครับแต่หลังวันที่7ไปแล้วก็ขอท่านไหนที่อยากจะดูดวงด่วนนะครับในราคาพิเศษก็ติดต่อครูมาแล้วกันครับใน Facebook ใน YouTube หรือในเบอร์โทร inbox สอบถามนะครับ LINE ก็จะเป็น @KRUO6365 นะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับประมาณนี้เอาไว้เดี๋ยวมีโอกาสจะมาทำคลิปให้ได้ดูได้ให้รับชมกันอีกครั้งในโอกาสต่อไปวันนี้ประมาณนี้ก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ